ขออนุญาตยกตัวอย่างนะเอาตัวที่ผมชอบเลยแล้วกัน อย่างเงี้ยสมมุตินะครับผมเห็นละผมเห็นการค่าจ้างละ อันนี้คือเป็นต้นทุนอย่างเงี้ยสมมุติว่าเรา เขาผลิตอย่างนี้อย่างนี้มาเป็นบล็อก
ค่ะ
ทุกที่เดียวกันไหมครับ
ที่เดียวกัน
ถ้าเป็นแบบนี้ที่เดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ
คนละที่ค่ะถ้าแผ่นแยกที่
อ๋อตัวนี้อีกที่หนึ่งแล้วสีนี้ที่เดียวกันไหม
คนงานเย็บ ที่เดียวกันค่ะ
ถ้าเป็นแผ่นที่เดียวกันถ้าเป็นลายอีกที่หนึ่ง แล้วพวกนี้ล่ะครับ
อ่าพวกนี้จะเป็นช่างเย็บค่ะ
ตรงนี้ที่ปัก ชื่อปักชื่อ
ถ้าปักชื่อจะให้คนงานปักคือมันจะมีคนงานปักกับคนงานเย็บ
บางทีถ้าไม่ทันจริงๆก็ อยู่ในร้านสองคน
หนู
อ๋อก็คือ
แม่ช่วยกัน
ใช่
ตรงนี้คือรอยตะเข็บนี่คือปักเอง
นะครับมันก็จะส่ง
เป็นผ้าแผ่นสำเร็จแบบนี้
อ๋อส่งมาเป็นแผ่นๆ
ค่ะ
เนี่ยอ๋อนี่ส่งมาเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วเอามาต่อกัน แบบนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับถามว่าราคา
อันนี้หมายถึง
จ้าง
จ้างใช่ไหมครับอันนี้ก็
ประมาณ300ค่ะ
ต่อชิ้น
ต่อชิ้น
ต่อชิ้นหรือว่า
ต่อชิ้น
ต่อชิ้นครับ
ต่อ อุ้ย
ถ้าทึบอะจะอยู่ที่250ถึง300
ต่อชิ้น
ใช่
ต่อชิ้นเลย
ถ้าสมมติถ้าเขาทำมา5ชิ้นก็คูณเข้าไป
ค่ะ
คูณเข้าไป ไม่นะครับว่าต้นทุน
โอ้โห
แต่ต้องดูความ
อันนี้เร็วอันนี้
ละเอียด ถ้า
งานมืออาจารย์ ไม่แพง
มันทำช้านะคะ
แต่ทำวันอ่ะ
อาจารย์ 300 บาทหนึ่งวันอ่ะไม่ได้
ไม่ได้ค่ะมันต้อง
อ๋อหนึ่งวันไม่เกินหนึ่ง
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
วันนี่กี่วันนี่อย่าง
ไม่ได้
เกินครับ
กี่วัน
ยัง
ประมาณถ้าชำนาญจริงๆประมาณ 3-4
ชำนาญก็
3 วัน
วัน
เฉพาะแผ่นนี้ 3 วัน4วัน
ใช่ค่ะ
ยิ่งไอ้พวกเนี้ยครับเล่นยิ่งเล่นสีอย่างเงี้ย
เนี่ยยิ่งพวกแบบเนี้ยช้าค่ะ
นี่บางคนก็เป็นอาทิตย์ครับ
ที่เป็นอาทิตย์นี้ตัวนี้ก็คือ300เหมือนกัน
ไม่ครับอันนี้400คือข้างบนครับ
อันนี้
แต่ลาย
400 500 600
เพราะว่าเขาต้องไปคิดสีเอง
ใช่แล้วมันก็เย็บ
นี่คือค่าแรงต่อ
ใช่ครับค่าแรง
มันมือหมดอ่ะ ใช่
ตอนวันนั้นวันที่อบรมจำได้ที่ซีเกมพูด
ครับ
คือเท่ากับตัวนี้วันหนึ่งวันละ300หลายหลายวันคูณเข้าไป
คูณเข้าไป
ใช่
ที่จำได้อยู่
4 4 5 วันก็คูณไป 35
วันที่อบรม 5 วันคูณพันเป็น1,500 3 5 15 35
อันนั้นคือที่ซีเกมพูดที่อบรมอ่ะเขาจะเป็นแบบคนงานที่มาที่หลัง
แล้วอย่างนี้ก็คือแล้วอย่างนี้กี่บาท เฉพาะอันเนี้ย ก็
อันนี้มันเท่ากับสองแผ่นซ้ายขวาครับแล้วก็ แผ่นนี้ก็ตีไป น่าจะอันนี้300
350
350 300
ก็ประมาณกี่วัน
ประมาณ 700
700นี่กี่วัน
700 ประมาณ
เจ็ดก็ประมาณ 5 วัน
ที่เขาผลิต 5 วัน700แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่ยาก
ใช่เพราะว่า
ก็คือส่งมาแล้วอย่างนี้คิดยังไงครับถ้าเป็นง่ายๆแบบนี้
เขาคิดเป็นตัวค่ะทั้งตัว
ที่เป็นตัว
ตัวนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ย เขาคิดเป็นตัวเลย
อันนี้ประมาณ 500-600
แต่ว่าทุกตัวทุกอย่างมีราคา
ใช่
อย่างสมมติช่างเขา ให้ปักชื่อเพิ่มแล้วก็คิดมา คิดแยก
ตรงนี้ก็ที่จะถามคือต้นทุนผลิต นะครับ
คิดแยก
เออ แล้วก็คือค่าแรง ค่าแรงและค่าวัตถุดิบใครเป็นคนหา
อ่า
วัตถุดิบพวกนี้ครับผ้าพวกนี้ใครเป็นคน
ก็เองคุยกันแล้วก็มันจะมี
พี่เกมเป็นคนหาเหรอครับ
แหล่งของคุณแม่
ตัวผ้านะครับ
ใช่ครับ
ตัวผ้านี่แหล่งเก่าของแม่เขาเลย
แหล่งเก่าคุณแม่แล้วก็หา
แต่ก็คือเราไปดิวมา
จะมีทั้ง
ผ้าดิบ
กลุ่มทอผ้าในชุมชนที่ทอผ้าแล้วก็ยกสีธรรมชาติ
ในส่วนจอมทองนี้
ใช่ครับ
ทั้งหมด
แล้วก็ อาจจะมีเป็นพวก
พวกมาแบบนี้
บ้านสิ่งของ
มาถึงหมด แต่มาเป็นถุงแบบนี้เลยมาเป็นม้วน นี้เลยอ๋อ แล้วคือเป็นผ้าดิบเขาเรียกว่าผ้าอะไรครับ
อันนี้จะเป็นผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
มันจะมีผ้าฝ้ายผสมเลยอนผ้าฝ้าย
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าดิบ ใช่ไหมผ้าดิบผ้าฝ้าย อย่างของผมคือผ้าฝ้าย
ใช่นะครับ
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายมันจะมีหลายเนื้อครับเนื้อเส้นเล็ก
อันนี้เขาเรียกเนื้อแบบไหนครับเนี่ย
เส้นเล็กครับ
นี่เส้นเล็ก นี่คือเส้นใหญ่
อันนี้ก็เส้นจะใหญ่กว่าแล้วก็มันจะมีเส้นใหญ่กว่าอีกแต่เป็นคล้ายๆกับผ้ายวง
อันนี้คือใส่สบายกว่าใส่สบาย
มันคนละแบบกันบางคนก็
ว่าไม่ร้อน
แต่พูดถึง
แต่นี่คือร้อนไม่ร้อน
ถ้าร้อนจะเป็นผ้ายวง ผ้ายวงจะร้อน
อันนี้ก็ราคาอีกราคาหนึ่งทุกอย่างมีราคาหมด
ใช่
ผ้าดิบเป็นพื้นมาเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีแบบนี้ครับ
เป็นสีขึ้นมาเลยย้อม
ย้อมให้มาเลย
อ๋อ เขาให้เขาย้อมมาเลยจริงๆผ้าดิบมันคือเป็นผ้าขาวอยู่แล้ว
ค่ะ เป็นผ้าขาว
แล้วมาย้อมอีกสีนึงอีกแล้วกี่ตกกี่ครั้งถึงหายตกครับ
ถ้าเป็นสีที่จากบ้านเสื้อทอจริงๆอ่ะเขาจะ ไม่สีไม่ตกแล้วผ้าก็จะไม่ตก
แต่นี่คือไม่ตกละ
ใช่ค่ะ
100% 100% อยู่ได้กี่ปีครับ
ไม่ตกแล้วก็ อันนี้ลูกค้าผม
5-6 ปีก็ยังสีเดิม
5-6 ปีก็ยังสีเดิม
15 ปีเลย แต่สีขนาดนี้ซีดมากเลย
แต่ส่วนมากที่สีซีดลงกับสีตกมันจะมี
พวกย้อมอันพวกเนี้ย
พวกย้อม
แต่ว่าไอ้ของมุกดาหารนี่ผมซื้อมา5 ปีแล้วนะก็ยังโอเคอยู่
หนูต้องบอกอาจารย์ก่อนว่าไอ้ผ้าที่มันเป็นธรรมชาติอะสีมันค่อยๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่ว่าผ้าที่มันได้
แต่ผ้าไม่เสียเนาะผ้าใช้ได้อยู่
ย้อมจากสารเคมีอะ
ผ้ายังใช้ได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าสีไม่สวยละ
แต่ผ้าที่มันได้หยอดสารเคมีขึ้นไปผสมนิดนึงอะมันจะคงอายุได้นาน
อันนี้คือต้นทุนผ้าดิบนี่แพงไหมครับต้นทุนผ้าดิบ
มันอยู่ที่คุณภาพแล้วก็อยู่ที่
เขาขายเป็นม้วนหรือว่าขายเป็นตัวในผ้า
ขายเป็น
ยกมาเป็นม้วน
ยกหมวด
โอเค นี่ก็คือเขาบวกค่าแรงเรียบร้อยแล้วเขามาเป็นล็อตละ
อันนี้มัน ลงขาย
ใช่
อันนี้
นี่คือภาพรวมภาพรวม
เราต้องบวกความละเอียด
ผมถามนิดนึงจุดอ่อนของกิจการเราคืออะไร
นะ เพราะว่ามัน
จุดอ่อนก็
จุดอ่อนของเรากิจการเราคืออะไรครับถ้าสมมติว่าเรา
ทำช้า
หนึ่งช้า
ใช่ไปงานหมดแล้วก็ทำช้า
เป็นงานมือทำช้า แล้วจุดไหนอีกครับ
ก็ ลายปักเนี่ยมัน ปักต้องเรียน อะไรก็ได้อยู่นะ
ตอนนี้คืออย่างเงี้ยอย่างที่ผมอันนี้แค่มุมมองนะครับอย่างลายปักทุกลายปัก พอเราไปปักซ้ำมันแตกต่างกันนึกออกไหมมันจะกลายไม่เหมือนเดิมแน่นอนผมก็จะบอกว่าลายซ้ำกันได้ยังไงผมก็เลยมองไม่เห็นว่ามันจะซ้ำกันหมายถึงว่าลอกเลียนแบบกันยาก
มันจะไม่เหมือนเดิม แม้ลายเดียวกันแต่ แต่ว่า
ใหม่
แต่ว่ารูปแบบค่ะ
เดี๋ยวเนี้ย
รูปแบบ
รูปแบบเวลาเราไปออกตลาดอย่างเงี้ย
งานปักมันมี ทุกจังหวัด
งานปัก
คล้ายๆกันใช่ไหมเพราะว่ามันจะทำ
เนี่ยครับ
นี่คือจุดอ่อนก็คือช้าแล้วก็ลายปักมันลอกเราออกแบบไม่ได้
ลอกเลียนแบบได้ง่าย
แล้วแหล่งหาวัตถุดิบ เป็นจุดอ่อนไหม
เป็นจุดอ่อนเพราะว่าบางทีเขาก็ หลายๆที่แล้วก็เอาผ้าของเราไป
ก็คือไปใช่ไหม ก็คือไปผสมผสานกันไปหมดแล้ว
แล้ว ไปผสมผสานแล้วก็บางทีเขาก็เอาไปแบบ สับง่ายๆแล้วก็คือปักนิดๆหน่อยๆแล้วก็ราคาก็จะลดลง
ก็เราก็คือมาแข่งกับเรา
อันนั้นจะเป็นจุดอ่อน
คู่แข่งตัดราคา
การตลาด
นั่นมันเป็นนี้อุปสรรคภายนอกมากกว่าอุปสรรคก็คือมันเป็นไปแข่งขันกันภายนอก เป็นภาพแต่จุดอ่อนคือภายในของเราก็คือ แรงงานเราขาดแล้วสองก็คือเรื่องของการทำช้าคือภายในของเราสามก็คือการบริดูแล้วเรามีแค่สองคน แล้วมีพนักงานเพิ่มไหม
ที่ประจำที่ร้านมีสองคนครับแต่วันนี้มาแค่คนเดียว
แต่ถ้าเกิดสองคนนี้เขาลายทำไงครับ
ก็
เราสองคนทำได้
ได้
ทำได้ด้วยแต่ช้าด้วย
ส่วนมากผมอยู่เบื้องหลัง จะเป็นพวกส่ง
อ๋อก็คือเราเก่งด้วยแล้วก็มีลูกน้องด้วย ถ้าลูกน้องไม่อยู่เราทำได้
ทำได้
โอเคอันนี้ก็ยังเป็นเขาเรียกว่ายังอยู่ที่ไลน์กันได้ ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำเอง เป็นคนรุ่นใหม่สมัยนี้ไม่ทำเอง
ใช่คือหนูต้องทำที่ตัวเองก่อนหนูถึงไปสั่งคนอื่นได้
ความคิดดีมาก
ถ้าตัวเองทำไม่ได้แล้วไม่สามารถที่จะไปออกคำสั่งสั่งคนอื่นว่าทำยังไง
สมัยก่อนนะแม่นะเขาให้ผมไปขัดไม้ คือถ้าเราเป็นเจ้าของลูกเจ้าของทำไมต้องมาขัดไม้วะขัดไม้เฟอร์นิเจอร์ฮะ ต้องขัด วันละร้อย ฝุ่นก็ฝุ่น
ถ้าสมมติว่าหนูไปแม่ก็ฟังแล้วเขาก็ทำ แม่มึงยี่สิได้น้องคนแก่เนาะ
เออ
ถ้าหนูตอบไม่ได้มันก็งานไม่ได้ไปต่อหนูต้องที่ตัวหนูทุกอย่าง
แต่ว่าทุกอย่างหัวมาจากเราหมด
ใช่ครับ
ใช่
มันต้องสอนเราได้
เรา
วาดรูปวาดอะไรผมก็วาดลายให้
เป็นคนออกแบบเองได้
ออกแบบได้
ถ้าออกแบบเองได้
ออกแบบได้
ออกแบบได้
ได้
มีจดบัญชีมานะเก่งทุกอย่าง
จะถามเรื่องผ้าหนูดีกว่า
มีมาตั้งแต่
ออกแบบจากในคอมหรือ
ก็คือจบมาแล้วก็ได้ไปไหนเลย
ก็สเก็ต
มาเรียนต่อ
สเก็ตจากมือหรือว่าสเก็ต
ใช่
แต่
จากคอม
สเก็ตจาก
เพิ่งตัวแม่ท่านได้กับครึ่งปีใช่ไหม
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่สเก็ตจากคอมแล้วล่ะทำไมสเก็ตจากมืออยู่
เพราะว่า
มันซึมซับมันซึมซับ
คลาสสิก อารมณ์คลาสสิก
แต่ก็ใช้เป็นมา
ไม่เป็นโอ้
มาโอกาส
ที่จริงสเก็ตอะเราจะสเก็ตจากมือแต่ว่าบางทีที่ครูมันก็จะเขียนให้ดูก่อน
อ๋อ อ๋อได้เลย
เพราะลูกมันได้ฝึกเขียนอะไร
จุดอ่อนดูแล้วก็มีอยู่ประมาณนี้ที่ก็เป็นหลักๆเนาะก็ถือว่าเป็นแต่เราก็ยังมีออเดอร์ที่เยอะมากมาย
ใช่ค่ะ
มีคนจีนก็สั่ง
ใช่ไหม อืม
ปกติสินค้าเยอะกว่านี้แล้วครับเพิ่งไปออก
งาน
งานไม้ดอกครับ
มีเขาเรียกมีสต็อกหรือว่าทำ pre-order ครับ
เป็น pre-order
แล้วที่นี่คือสต็อกหรือว่า
สต็อกนี่ส่วนมาก
มี pre-order แล้วเหลือ
จะเน้น ทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำแบบบูธด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือทำเผื่อไว้
ใช่ครับทำเผื่อไว้ขายหน้าร้านด้วย
หน้าร้านแต่ว่าไม่เยอะดูแล้วไม่เยอะ pre-order จะเยอะกว่า
ใช่ค่ะ สินค้าหนูทำสต็อก
มีไหมแต่ละลายขายไม่ได้มีไหม
ขายได้เรื่อย
พวกนี้ขายได้หมดเลย คือถึงก็หมดละ
หนูต้องปรับเปลี่ยนตลอดอาจารย์
ๆปรับเปลี่ยนได้
ไม่เรา มันไม่มีเก่าๆแล้วก็คือ
ครับ
ออกมาแล้วก็ขายได้เลย
ใช่ครับออกมาแล้วขายได้เลย
ปกติเวลาเราทำต้นแบบเหมือนง่ายๆเนาะต้นแบบเอามาโชว์ก่อนแล้วเราได้ขายที่ไทย
ขายที่เกมไหมคะ
อ๋อเออเผื่อลูกค้าแบบนี้มีนะแบบนี้มีนะขายดี
ครับ
ที่วันนั้นวันก่อนที่เกมก็ส่งให้ผมดูผมว่าชอบไอเดียเขามากเลยแต่ผมเห็นว่าลายมันเยอะแต่ก็ขายหมดละเข้าใจว่ามันแปลกใหม่ก็คือที่ทานอีสก เต็มเลย <laughs> ส่งให้ผมดูอาจารย์ออกชื่อขอไอเดียหน่อยก็คือเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ นิทานอีสปไปเขียนบนตัวทั้งตัวเลยผมบอกตายซีเกมรายการ
คอน เซ็ปต์ซีเกมก็คือแบบว่าเขาจะคิดแบบเสื้อคลุมใหม่ๆแต่ว่าวันนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะเขาปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเขาอ่านหนังสือการ์ตูนให้ลูกเขาไม่รู้จะเอาลายปักไปใส่ที่เสื้อยังไงนึกออกว่า เขาอ่านหนังสือการ์ตูนให้ลูก มันแรกจะเข้าได้อะไรตลอด
นี่คือมันเป็นความแปลกใหม่แต่ว่าโอเคว่ามันมี7-8ตัวมันขายได้หมดไงโอเคมัน
ต่างชาติชอบมากอาจารย์เขาชอบที่เป็นตัวหนังสือของไทยว่ามันคลาสสิก
เออ มันคลาสสิกนั่นก็คือต้องเน้นเมืองนอกอย่างเดียวเลยแต่อันนี้คือจับกลุ่มต่างชาติเลย
หนูทำไม่ทันนะคะไปออกงานหมดเลย
แต่ก็เข้าใจนะแต่ลดให้มันดูแบบไม่เปิดนิดนึงอ่ะมันจะดูสวยขึ้นไงคือคนไทยก็กล้าใส่มันก็เป็นจับมือก็คือลดแต่ว่ามันไม่ได้ลดเยอะมากมาย
เราออกแบบ
อืม
ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แกะมาจากนิทานลูกครับ
ใช่ใช่ใช่
เออ ลองเอาไปออกงานแหละเกลี้ยงเลย
ใช่ไหม
เหลือ
ไหนนะกราฟิก
ก็อยู่ที่เอ
ครับที่ขายตัวเท่าไหร่นะ
อันนี้ขายอยู่4,900ครับ
ที่ไปออกแบบที่ให้ไปที่เมืองทองใช่ไหม
อันนี้แสดงว่าด้านหลัง
อันนี้เพิ่งเอาไปขายงานไม้ดอก
นี่ไง จริงอ่ะ
คือนิทานหนึ่งเรื่อง
จบเลย
เสื้อหนึ่งตัว
ครับจะหนึ่งตัว
อุ้ยไอเดียดี
แต่มันขายมันเขียนได้ไม่ครบอยู่แล้วเนาะมันก็หาเอาจับใจความสำคัญมา
เพราะว่ามันจะมีต่างชาติอะ
ย่อๆ
เอาสแกนแล้วเราก็เอา
ย่อ
แม่ค่ะ
ทีนี้เขาชอบกับตัวสุดท้าย ดอก
มาถูกทางแล้วครับมาถูกทางแล้ว
ลองทำดู
ก็คือเรามีหัวเรามีวัตถุดิบของเราอยู่แล้วอ่ะไม่เสียหายนี่เออมาทำมาก็ลอง แต่ที่ดูฝรั่งจะชอบแต่คนไทยก็คงไม่ชอบ
ได้
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ทำไมมันคะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นโลโก้ โลโก้แบบ ตอนนี้ยอดขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ ต่อ ที่ผ่านมาปีที่แล้ว ประมาณ ประมาณปีที่แล้วรวมเลย รวมเลยประมาณปีที่แล้ว ล้านแปด ยังไม่ถึงล้านแปด ต่อปี
ขาวมากแล้ว
ประมาณ ไอเดียนี้เริ่มจากปีไหน
เริ่มจาก
ทรงขาวนี่แหละ
ปีที่แล้วเองโอเค
เป็นที่บอกเนี่ย
ที่ตัวบอกก็คือยังไม่ถึงล้านแปดแต่ว่าปีนี้น่าจะถึงไหม
นี่ก็
เฮ้ยขอคุณงานเขาจะทะลุไป2 ล้าน กรอบข้อเล่นๆเนี่ย เฮ้ย
ปีนี้แน่นอน
เอาปีนี้ถึงแน่นอนครับเพราะว่า
ปีนี้นี่คิดว่าน่าจะถึงกี่เท่าไหร่
ออเดอร์คนจีนนี่เขาเกือบล้านแล้ว800,000 900,000
ต่อปีนะหรือว่าต่อเดือน
ต่อ นี่ว่ารวมหมดเลย
รวมหมดเลยคือ
ก็คือเสร็จปุ๊บส่ง
เป็น season ไหมหรือว่าภายในทุกเดือน
อ่า
season ดีกว่าเนาะเพราะว่าเพราะผมดูแล้วเนี่ยอาจจะเดือนนี้ขายไม่เยอะเดือนหน้าอาจจะขายเยอะปีใหม่อาจจะขายได้เยอะเพราะว่าหน้าหนาว แล้วก็หรือว่าคนต่างชาติกำลังไปเหนือออก
ของงาน อีเวนต์กรุงเทพ อย่างเมืองทองไปเด็กก็ปีละ3-4 ครั้ง งานไหนไม่ได้ก็ 4-5 แสนต่องาน
ขอ challenge ปีละ 2.5 ล้านได้ไหม